ก็สวัสดีท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับ อยู่กับผม The Rich เช่นเคย แล้ววันนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยก็ได้หยิบนำเรื่องราวที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยหรือแม้กระทั่งผ่านมา100 กว่าปีแล้ว มันก็ยังเป็นข้อถกเถียงจนมาถึงยุคปัจจุบันครับนั่นก็คือยุคของโลกโซเชียลซึ่งแอดก็ไม่รู้จริงๆเลยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับเขามาถกเถียงกันในรูปแบบไหน หรืออาจจะเป็นการส่งจดหมายหากันหรือเปล่าซึ่งวันนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยครับก็ได้หยิบประเด็นข้อสงสัยที่ใครหลายๆคนครับได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมกันนะ ประเทศกัมพูชาเนี่ยครับถึงได้เกลียดประเทศไทยมากถึงขนาดนี้ และต้นฉบับการพัฒนาประเทศที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากประเทศอะไรกันแน่ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยครับก็ได้รวบรวมไว้คลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยครับไอ้ที่เราตั้งคำถามขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยนะครับที่รู้สึกสงสัยรวมแม้กระทั่งต่างประเทศเนี่ยครับก็ยังสงสัยไปพร้อมกับเราด้วย ว่าอะไรกันนะ เหตุผลอันใดที่ทำให้ประเทศเขมรเนี่ยครับรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบขี้หน้าประเทศไทย หรือถ้าหากพูดง่ายๆเนี่ยครับเรียกว่าเกลียดเข้ากระดูกดำเลยทีเดียว แล้วชาวต่างประเทศเนี่ยครับรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเกลียดประเทศไทย นั่นก็เนื่องมาจากการดูข่าวครับข่าวเนี่ยครับเรียกได้ว่าออกมามากมายมหาศาลเลย รวมแม้กระทั่งข่าวของลิซ่าโดยทางด้านกัมพูชาเนี่ยครับก็ได้ออกมาเคลมเลยนะ ออกมาเคลมลิซ่าเลยที่เป็นโด่งดังอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับว่าพื้นฐานของลิซ่าเนี่ยครับเป็นคนบุรีรัมย์และจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับก็อาจจะเป็นเขตพื้นที่ของกัมพูชาเมื่อครั้งอดีตทำให้มีข้อถกเถียงกันอย่างมากมายเลยครับเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยก็ได้บอกไปมันไม่ใช่นะ
มันจึง
จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็คือของประเทศไทยไม่ใช่ประเทศกัมพูชา ซึ่งฝั่งทางนู้นเนี่ยครับก็ได้ตอบว่าไม่ใช่มันเป็นฝั่งของเรา ซึ่งนั่นแหละครับมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้กลุ่มหนึ่งครับของประเทศกัมพูชาเนี่ยครับรู้สึกขุ่นเคืองของประเทศไทยเป็นอย่างมาก และไม่ใช่แค่นักร้องเท่านั้นนะครับที่กัมพูชาจะต้องมาเคลมเนี่ยครับรวมแม้กระทั่งศิลปะทางด้านมวยไทยโดยทางด้านกัมพูชาเนี่ยครับก็ได้มีการตอบโต้ไปนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยครับมวยไทยเนี่ยครับต้นกำเนิดมาจากกัมพูชา หรือมีอีกชื่อที่เรียกกันอย่างดั้งเดิมครับนั่นก็คือกุนคแมร์และเรื่องราวเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของมวย เรื่องราวของลิซ่าว่าลิซ่าเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยครับเป็นคนของถิ่นฐานกัมพูชา มันจึงทำให้ข่าวพวกนี้เนี่ยครับได้แพร่กระจายออกไปเกือบทั่วโลกเลยนะครับและก็ได้ทำให้ทั้งทั่วโลกเนี่ยครับรู้สึกสงสัยว่าอะไรทำไมประเทศกัมพูชาเนี่ยครับถึงต้องมาเคลมประเทศไทยด้วยนะ ต้องมาเกลียดชังอะไรมากมายขนาดนั้น และไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่ประเทศกัมพูชานั้นเกลียด เพราะว่ายังรวมแม้กระทั่งประเทศเวียดนามอีกด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ฟังเนี่ยครับก็ยังคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเกลียดประเทศไทยยังไม่พออีกเหรอต้องไปเกลียดประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยเหรอซึ่งความเกลียดชังระหว่างประเทศเวียดนามกับประเทศกัมพูชาเนี่ยครับเกิดเนื่องมาจากประเทศกัมพูชาเนี่ยครับได้บอกกับประเทศเวียดนามไปนะครับว่า เมื่อก่อนเมื่อครั้งอดีตเนี่ยครับประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศกัมพูชา และอะไรกันนะที่ทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยครับต้องไปเกลียดเพื่อนบ้านแบบเข้ากระดูกเส้นดำทั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับก็ไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยครับต้องไปเกลียดต้องไปเดือดร้อนอะไรกับประเทศเขาด้วย จนกระทั่งได้มีคนกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มย่อยๆเนี่ยครับได้ตั้งคำถามในกระทู้ขึ้นมานะครับว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยครับทำไมต้องเกลียดประเทศไทยถึงขนาดนี้ และในการตอบกระทู้ในคอมเมนต์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยครับส่วนมากนะครับ 50% 60%เนี่ยครับก็จะเป็นคนไทยที่เหลือเนี่ยครับก็จะเป็นคนลาวคนเวียดนามที่จะเข้ามาตอบกระทู้ครับแต่ที่พีคไปกว่านั้นเลยครับก็คือคนกัมพูชาครับมาตอบแทนว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับเขาเนี่ยครับก็ได้มีการเล่าประวัติตั้งแต่เขาเกิดขึ้นมาในประเทศกัมพูชา
ส่วน
ว่าพ่อแม่ของเขาเองเนี่ยครับก็ไม่ได้สั่งสอนให้เขาเนี่ยครับต้องไปเกลียดประเทศเพื่อนบ้าน แต่สิ่งที่เขาได้รับรู้จากการเกลียดชังเนี่ยครับมันก็ไม่ได้เริ่มต้นจากปากต่อปากนะครับแต่มันคือเรื่องของการศึกษาระหว่างประเทศกัมพูชานั่นเองครับเนื่องจากว่าทางด้านประเทศกัมพูชาเนี่ยครับเวลานักเรียนเนี่ยครับจะต้องเข้าไปศึกษาในห้องเรียน หรือถ้าหากให้แอดมินย้อนไปในสมัยเด็กที่แอดมินเนี่ยครับได้ร่ำเรียนเนี่ยครับหน้าปกหนังสือเนี่ยครับก็จะมีรูปร9ซึ่งถ้าหากท่านผู้ฟังคนไหนทันในยุคนั้นเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปใต้คลิปกันด้วยนะครับโดยในสมัยที่แอดได้เรียนอยู่นะครับสมุดเล่มนี้นะครับจัดซื้อโดยงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการประถมศึกษาแห่งชาติ ส่วนทางด้านประเทศกัมพูชาเนี่ยครับก็จะเป็นสมุดอีกแบบหนึ่งนะครับที่จะคอยบอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางด้านกัมพูชา ว่าครั้งอดีตเนี่ยครับประเทศกัมพูชาเนี่ยครับต้องไปพบเจอมรสุมอะไรมาบ้าง และอีกหนึ่งเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ได้ถูกตีพิมพ์เข้าไปในสมุดเล่มนั้นๆครับนั่นก็คือเรื่องราวของประเทศไทยกับประเทศเวียดนาม ว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับหรือครั้งอดีตนะครับในสมัยสงครามประเทศกัมพูชาเนี่ยครับได้พ่ายแพ้ต่อประเทศไทย และได้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยครับได้จับคนกัมพูชาเนี่ยครับมาเป็นเชลยศึก แถมเรื่องราวหนังสือเหล่านั้นนะครับยังได้เล่าลึกไปอีกนะครับว่าได้จับคนประเทศกัมพูชาเนี่ยครับเป็นเชลยศึกใช้นู่นใช้นี่รวมแม้กระทั่งการเป็นเชลยศึกที่ต้องไปชงกาแฟทุกเช้าทุกเย็นทำอยู่แบบนั้นซ้ำๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกใจมากเลยนะครับว่าทำไมประเทศกัมพูชาเนี่ยครับต้องลงเรื่องราวให้มันละเอียดมากลึกซึ้งขนาดนั้น และนี่เองครับมันจึงทำให้นักเรียนเนี่ยครับที่เข้าไปเรียนเนี่ยต้องมาเจอมาพบเจอกับเรื่องราวประวัติศาสตร์อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งถ้าหากให้แอดมองเนี่ยครับมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่คอยขัดเกลาให้คนยุคใหม่เนี่ยครับเริ่มหัดรู้หัดจำว่าประเทศไทยเนี่ยครับเป็นประเทศที่อันตรายแหละครับมันจึงทำให้นักเรียนเนี่ยครับที่เข้าไปเรียนเนี่ยครับรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยครับเป็นประเทศที่รังแกเรามาตลอดเลยถ้าพูดง่ายๆเนี่ยครับสมุดหนังสือที่นักเรียนได้เรียนไปเนี่ยครับมันเปรียบเสมือนการแบบท่องจดจำนะครับว่าต้องเกลียดประเทศไทยอย่างเดียวนะแต่มันก็ไม่ได้รวมแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยครับก็ยังได้รามไปถึงเวียดนามว่าเวียดนามเนี่ยครับเคยบุกรุกมายังพื้นที่ของกัมพูชา
และนั่น
ว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยครับได้เข้ามาบุกยึดครับเอาพื้นที่ส่วนหนึ่งของกัมพูชาไป และข้อความทั้งหมดที่ได้เขียนลงไปในสมุดเล่มนั้นเนี่ยครับมันก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งพอท่านผู้ฟังได้ฟังมาจนถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็คงจะสรุปเอาแบบง่ายๆเลยนะครับว่าสมุดเล่มนั้นเนี่ยสร้างมาเพื่อให้เด็กสมัยใหม่นะครับรู้สึกเกลียดประเทศเวียดนามและประเทศไทย โดยทางด้านคนกัมพูชาที่มาตอบกระทู้เนี่ยครับก็ได้ตอบไปอีกนะครับว่าเขาเนี่ยครับส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเกลียดประเทศไทยกับเวียดนามเลย แต่ที่จะให้เกลียดจริงๆนะครับก็เกลียดผู้นำในสมัยนั้นมากกว่า ซึ่งเขาเนี่ยครับก็ได้เล่าไปนะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยถ้าหากผู้นำเนี่ยครับไม่ได้มาห่วงกับเรื่องราวการทำวัดวาอารามต่างๆ นานา เอาเวลาที่ไปพัฒนาวัดวาอารามเนี่ยไปเรียนรู้จากการสู้รบ เกี่ยวกับการรับมือต่างๆ นานาเนี่ยประเทศเราเนี่ยอาจจะไม่ร่มจมถึงขนาดนี้ และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยครับยังได้เล่าไปถึงเรื่องราวของผู้นำในครั้งอดีต ว่าผู้นำที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะคอยออกสื่อครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องราวว่าประเทศไทยเวียดนามเนี่ยเอ้ยนู่นนี่นั่นไม่ดีนะ และพอพูดไปบ่อยๆเนี่ยครับคนรุ่นใหม่ที่ได้ยินครับกับคนรุ่นเก่าที่ฟังมาเรื่อยๆเนี่ยครับก็รู้สึกซาบซึ้งไปด้วย ซึ่งก็ขอบอกไว้นะตอนนี้เลยนะครับว่าในยุคสมัยนั้นนะครับโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับยังเข้าไม่ทั่วถึง มันจึงทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนรุ่นใหม่เนี่ยครับต้องเชื่อฟังผู้นำอย่างเดียว ก็คือรับฟังด้านเดียวจนหูฉีกนะครับไม่ได้รับรู้ว่าภายนอกนะครับเขาเป็นมาอย่างไงบ้าง ซึ่งผมก็ขอบอกไว้นะตรงนี้เลยนะครับว่ามันอาจจะเป็นแค่คนบางส่วนเท่านั้นนะครับไม่ได้เหมารวมทั้งประเทศนะ แต่อย่างไรก็เถอะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาบ้างบางส่วน แต่มันเนี่ยครับก็ได้ถูกข้อจำกัดทางด้านรัฐบาลครับเกี่ยวกับการปล่อยข้อมูล และนี่เองครับมันจึงทำให้ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับถูกปล่อยออกไปแบบไม่สมบูรณ์ เรียกได้ว่ารับมาเต็มร้อยเนี่ยครับแต่ปล่อยให้ประชาชนรับรู้เนี่ยครับแค่ 30%ซึ่งบางข้อมูลเนี่ยครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามันก็มีแค่คนบางส่วนเท่านั้นนะที่รู้สึกเกลียดประเทศไทย แต่ถ้าหากเราย้อนกลับมามองประเทศตัวเองเนี่ยครับเราเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าจำนวนคนของความเกลียดชังประเทศไทยเนี่ยครับถ้าหากยกตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเสื้อเหลืองเสื้อแดง ความคิดเห็นทางด้านการเมืองเนี่ยครับที่รู้สึกไม่ลงรอยกัน และแน่นอนว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยครับบุคคลที่มาเกลียดประเทศไทยเราเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่คนกลุ่มบางส่วน ส่วนอีกบางส่วนเนี่ยครับอาจจะชอบประเทศไทยแบบเราแบบเอาเป็นเอาตายก็เป็นได้ แต่เรื่องราวระหว่างโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับระหว่างกัมพูชาเนี่ยครับกับประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าทางด้านพี่แกเนี่ยครับก็ได้ไปคอมเมนต์นะครับในเพจดังเพจหนึ่ง นั่นก็คือเพจอาเซียนสกายไลน์ครับว่าด้วยการค้าและการพัฒนา โดยทางด้านเพจนี้เนี่ยครับก็ได้กล่าวถึงข้อมูลประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดจากข้อมูลของสหประชาชาติ โดยข้อมูลของเพจนี้นะครับก็ได้ประกาศถึงประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด ซึ่งมันก็ได้แก่ 4 ประเทศครับจากจำนวนทั้งสิ้น 46 ประเทศทั่วโลก โดยอันดับที่1เนี่ยครับก็คือประเทศกัมพูชา อันดับที่2เนี่ยครับคือสปป.ลาว อันดับที่ 3 เมียนมา และ 4 ติมอร์เลสเต ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าสังเกตเอามากๆเลยนะครับว่าประเทศที่ถูกด้อยพัฒนาเนี่ยครับมันดันไปอยู่ในวงแหวนเดียวกันกับประเทศไทย หรือใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอาจจะติดอยู่ในวงแหวนอย่างนี้ก็เป็นได้ ซึ่งการโพสต์อันดับประเทศที่ด้อยพัฒนาเนี่ยครับในเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยครับมันจึงทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยครับเข้ามาเม้น ซึ่งการเม้นของบุคคลคนนี้เนี่ยครับก็ได้เม้นไปทำนองนะครับว่าเขาเนี่ยครับไม่ได้ยอมรับอะไรของอังถัดเลยนะแม้แต่นิดเดียวไปเอาข้อมูลอะไรมาจากไหนเนี่ยครับมาพิสูจน์ว่าเมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองที่ด้อยพัฒนาทั้งมีพี่จีนเนี่ยพอมาพัฒนาสร้างตึกนู่นนี่นั่นแหล่งท่องเที่ยวมากมายมหาศาลแต่มันก็ได้มีชาวเวียดนามบางส่วนนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยครับก็คงไม่ได้สนใจอะไรมากมายนักนอกจากการไปลูบๆคลำๆอยู่ข้างกำแพงและเมื่อมีคอมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยครับชาวกัมพูชาเนี่ยครับก็ไม่ยอมนะครับก็เม้นต่อไปเลยนะครับว่าประเทศของเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ด้อยพัฒนาแต่เป็นประเทศที่กำลังจะพัฒนาต่างหากแถมยังได้พิมพ์นู่นนี่นั่นไปมากมายเลยนะครับก็คืองัดท่าไม่ตายออกมาทั้งหมดว่าประเทศเราเนี่ยมีสนามบินในเสียมเรียบและนอกจากนี้การลงทุนของพี่จีนที่ได้เข้ามาพัฒนาในประเทศเราเนี่ยก็ได้ทำให้ประเทศเราเนี่ยมีเงินฟุ่มฟายมากมายมหาศาลและจะให้ประเทศของเราเนี่ยเอาอะไรไปด้อยพัฒนาล่ะครับคุณซึ่งพอแอดได้อ่านไปอ่านมาเนี่ยครับมันก็รู้สึกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ตกอยู่ในสมรภูมิการรบอะไรบางอย่างหรือเปล่าและมันก็ไม่ได้มีแค่ประเทศเวียดนามกับประเทศกัมพูชานะครับที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในคอมเมนต์เนี่ยมันดันมีประเทศไทยเข้าไปด้วยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องนี้นี่ยาวๆไปเลยถ้าหากใครอยากไปรับชมรับดูกันแล้วก็เดี๋ยวแอดเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะเพราะว่าถ้าหากไอ้แอดเล่าไปทั้งหมดเนี่ยก็คงจะไม่จบแค่คลิปนี้คลิปเดียวหรอกน่าจะเป็น
คุณ ทั้ง ประ แต่ ส่วน ครับ
EP 2 ไปเลยแหละและถ้าหากท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับส่วนเรื่องที่เขาได้ไปถกเถียงในเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยแอดเนี่ยก็ขอไม่ไปยุ่งดีกว่านะ ก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวที่แอดได้หยิบนำมาเสนอในวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดเนี่ยก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและค่อยกลับมาพบกันใหม่กับช่อง The Rich ในคลิปหน้าสวัสดีครับ